สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขาโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สี่ มาแล้วนะคะ ท่านไหนที่ฟังคลิปนี้แล้วก็สนใจอยากจะมาพักที่สายธารไอยรารีสอร์ทอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รีบจองด่วนๆเลยนะคะ จองก่อน แปด วันก่อนที่ท่านจะเข้าพักนะคะ กรุณาจองก่อน แปด วันก่อนที่ท่านจะเข้าพักค่ะ ราคาปกตินะคะแพ็กเกจนะคะ มีที่พักหนึ่งคืนอาหารสามมื้อแล้วก็กิจกรรมล่องแพพร้อมเครื่องเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านพักสามารถพักได้ หนึ่ง ห้องต่อ สอง ท่านนะคะ ราคานี้เลยค่ะที่รักนะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ จองโครงการเราเที่ยวด้วยกันคุณลูกค้าจ่ายเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อท่านต่อคืนค่ะ คุณลูกค้ามาวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดต่อเนื่อง คุณลูกค้าจะได้ร่องแพฟรีนะคะ ส่วนคุณลูกค้าที่สนใจมาวันธรรมดาแนะนำมา สิบ ท่านขึ้นไปนะคะ แนะนำมา สิบ ท่านขึ้นไปค่ะ เพราะว่าแพของเราออกทุกๆ สิบ ท่านนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถทักนะคะ ไลน์ แอด แอด ไอยราริเวอร์แคว หรือท่านไหนที่อยากจะชมรายละเอียดของสายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ สามารถเข้าไปในเพจนะคะ พิมพ์คำว่าสายธารไอยรารีสอร์ทภาษาไทยนะคะ หรือติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หก สาม หรือว่าแอดไลน์กับเรานะคะที่บาร์โค้ดได้เลยนะคะ วันนี้บอสกันตาสายธารไอยรารีสอร์ทยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสายธารไอยรารีสอร์ทก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ